นี่คือถาดรองน้ำทิ้งตู้ทำน้ำเย็น Sharp SB-29S จะเห็นว่ามีคราบสีน้ำตาลสกปรกฝังแน่น จุดนี้เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ ถ้าไม่ได้ล้างเป็นประจำ บอดี้ตู้กดน้ำเย็นก็มีคราบน้ำสกปรกเกาะด้านหน้าเครื่อง ซึ่งหากไม่ดูแลทำความสะอาด จะทำให้ตู้ดูโทรมและไม่ถูกสุขลักษณะ ภายในแทงน้ำยังมีคราบเขียวเกาะแน่นตามขอบถัง หากไม่ล้างบ่อยๆ น้ำดื่มอาจไม่สะอาดและเสี่ยงต่อสุขภาพ และยังมีตะกอนเป็นจุดนอนอยู่บนก้นแทงยิ่งปล่อยไว้ ก็ยิ่งสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่ชิ้นส่วนอื่นๆในแท้งน้ำก็มีคราบเขียวและสิ่งสกปรกสะสม ถ้าไม่ได้ล้างเป็นประจำ อาจกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคได้ ดังนั้นเราต้องล้างตู้ทำน้ำเย็นให้สะอาดอยู่เสมอ โดยเราจะนำถาดรองน้ำทิ้ง แผ่นพลาสติกกั้นน้ำ และฐานรองถังน้ำแยกออกมาล้างด้วยน้ำยาก่อน แล้วก็ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดล้างน้ำยาออกจนออกมาใสสะอาด ไม่มีคราบหลงเหลือ แล้วเราก็เอาตู้น้ำมาล้างแทงด้วยน้ำยา ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงฉีดลงไปในรูก๊อกเพื่อล้างให้ถึงด้านในสุด และฉีดเข้ารูก๊อกน้ำทั้งสองรูด้วย โครงสร้างตู้น้ำก็ใช้ฟองน้ำขัดคราบสกปรกต่างๆออก แล้วล้างด้วยน้ำสะอาด ก็จะได้ตู้ที่ดูสะอาดเหมือนใหม่แบบนี้เลยครับ หลังจากล้างเราก็ใช้เครื่องเป่าลมไร้สาย เป่าน้ำรอบๆตัวเครื่องให้แห้ง โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังตู้ เพื่อป้องกันน้ำค้างในตัวเครื่อง ปัญหาอุปกรณ์ไฟฟ้า และความชื้นสะสม ปิดท้ายด้วยการใช้เครื่องฉีดพ่นไอน้ำ steam โดยใช้น้ำจากระบบ RO ที่มีความสะอาดบริสุทธิ์สูงสุด จุดเดือด 100 องศา ฉีดเข้าไปที่รูก๊อกน้ำเพื่อฆ่าเชื้อโรค ฉีดฆ่าเชื้อบนแผ่นพลาสติกกั้นน้ำ ฉีดฆ่าเชื้อด้านในแท้งน้ำ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ฉีดรอบๆโครงสร้างตู้น้ำ แล้วใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด เพราะโครงสร้างภายนอกตู้ก็มีคราบสกปรกสะสมได้ เพียงเท่านี้ตู้กดน้ำก็ออกมาสะอาดเหมือนใหม่ ถูกสุขอนามัย ปลอดภัยต่อผู้บริโภคทุกภาคส่วนแล้วครับ ถ้าต้องการล้างตู้กดน้ำ เปลี่ยนไส้กรอง หรือติดตั้งตู้ใหม่ ติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้บนหน้าจอเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับสาระเรื่องตู้น้ำดื่มสะอาดที่คุณอาจยังไม่รู้